สวัสดีครับช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธจิ๋ว ดี ไอ วาย ครับ วันนี้มาส่งงานเปลี่ยนแบตเตอรี่ลำโพงบลูทูธ JBLflip สี่ นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาบอกว่าแบตเตอรี่เสื่อมเก็บไฟไม่อยู่นะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำการถอดดูนะครับ แล้วก็พบว่าแบตเตอรี่เนี่ยน่าจะบวมแล้วแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ วิธีการแกะนะครับ จะแกะฝา cover ด้านหน้าออกก่อนนะครับ แล้วก็จะมีน็อตยึดด้านข้างนะครับ ก็แกะ ตัว cover ด้านข้างออก แล้วก็แกะ passive ออก เราจะเห็นช่องใส่แบตเตอรี่อยู่นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เนี่ยดึงออกไม่ได้เลยแน่น เพราะว่าแบตเตอรี่มันบวมนะครับ ผมใช้กาวลอนสันละลายกาวเขาแปะมากาวมาด้วยนะครับ มีกาวสองหน้า พอแกะออกมาแล้วเนี่ย นะเดี๋ยวเรามาเทียบให้ดู ของเดิมเนี่ยนะใหม่ๆเลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบมิลลิเมตรนะครับ ไม่เกินนะครับบางๆนะครับ แต่ของที่อยู่อันเดิมเนี่ยอันเก่าเนี่ยดูดิมันบวมมากนะทุกคนบวมแบบ เท่าไหร่อ่ะ สิบกว่าเลยอ่ะสิบสี่อ่ะสิบสี่มิล บวมมากนะครับ โอเค หลังจากดึงออกมาได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะลอง เปลี่ยน ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ connector แล้วก็ลองเช็คดูใช้งานได้ปกติก็จะประกอบเข้ากับเหมือนเดิมนะครับนี่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ JBLflip สี่ นะครับ ส่งงานนะครับ สำหรับใครที่อยากให้เปลี่ยนก็สามารถส่งมาให้เปลี่ยนได้นะครับ สวัสดีครับ